ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับวันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับนั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเองการันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดีเติมง่ายว่องไวปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมจะไปพูดถึงเรื่องราวความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หรือสายพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในทวีป Teyvat นั่นเองครับโดยเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆในทวีป Teyvat นั้นเนี่ยมันจำแนกประเภทยังไงกันแน่สิ่งมีชีวิตธาตุคืออะไรมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุหรือเปล่าหมาแมวในเกมล่ะมันเกิดมาจากไหนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์และจำแนกเหล่าสิ่งมีชีวิตธาตุและสิ่งมีชีวิตทั่วไปกันนั่นเองนะครับเอาละครับเรื่องราวเหล่านี้นั้นจะเป็นเช่นไรเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สิ่งมีชีวิตในทวีป Teyvat ที่ทางตัวเกมเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นในตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่หลักๆด้วยกันทั้งหมด 6 สายพันธุ์นั่นเองนะครับ 1. มนุษย์ 2. สัตว์ชนิดต่างๆเช่นหมาแมวนก 3. สัตว์เวทสัตว์เวทนี่ก็จะเป็นพวกกิเลนพวกกวางวิเศษหรือว่าสัตว์วิเศษอะไรต่างๆที่อยู่ในหลี่เย่นั่นเองนะครับผมยังไม่รู้นะครับว่าในประเทศอื่นน่ะมันจะมีสัตว์วิเศษจำพวกนี้อยู่อีกหรือไม่สาเหตุที่ผมบอกว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นสัตว์วิเศษก็เนื่องจากว่าพวกเขานั้นน่ะโดยกำเนิดแล้วเป็นสัตว์นั่นเองครับโดยสาเหตุที่เขาสามารถไปสืบพันธุ์กับมนุษย์หรือว่าผสมพันธุ์ออกมาทำให้มีลูกครึ่งมนุษย์กับสัตว์วิเศษได้เนี่ยก็เนื่องจากพวกเขามีความสามารถพิเศษในการแปลงกายเป็นคนได้นั่นเองนะครับ 4. สิ่งมีชีวิตธาตุเช่นต้นไม้ธาตุสลามธาตุมังกรดาวลินหรือแม้แต่อัสดาฮาพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากกระแสพลังงานธาตุในทวีปแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ 5. ลูกครึ่งของสัตว์เวทและมนุษย์อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสัตว์เวทเนี่ยมันสามารถมาสมสู่หรือว่ามาผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้นะครับทำให้เกิดเป็นสายพันธุ์ลูกครึ่งขึ้นมานะครับตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็จะมีการยูหรือแม้แต่น้องหยันเฟยเองเขาก็เป็นลูกครึ่งของสัตว์เวทนั่นเองนะครับ 6 F หรือโนมก็อ้างอิงมาจากน้องคลีนั่นเองนะครับโดยตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องคลีเนี่ยเขาจะเป็น F หรือโนมกันแน่แต่ผมให้น้ำหนักไปทางโนมนะครับเพราะเผ่าโนมเนี่ยเป็นเผ่าที่ชอบสร้างสิ่งของนั่นเองนะครับโดยตอนนี้ก็อย่างที่บอกผมก็ไม่แน่ใจนะครับในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีเพิ่มมาอีกแน่ๆครับอย่างเช่นคนแคระหรือว่าเผ่าพันธุ์สัตว์ก็อาจจะมีเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่สามารถคิดได้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรดีก็คือพวกสายพันธุ์ครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์นั่นเองครับตัวอย่างที่จะเห็นได้ชัดเจนทั้งหมดก็จะมีน้องซูโครสหรือไม่ก็จะเป็นน้องดิโอนานั่นเองนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเผ่าพันธุ์สัตว์เนี่ยที่มาสมสู่หรือว่ามาทำให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ขึ้นมาเนี่ยในมอนสเตดเนี่ยมันจะเป็นสัตว์วิเศษหรือเปล่าหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์อะไรกันแน่แต่ผมค่อนข้างให้น้ำหนักไปทางเผ่าพันธุ์สัตว์วิเศษนั่นเองนะครับเพราะผมคิดว่าสัตว์วิเศษเนี่ยน่าจะมีกระจายอยู่ทั่วทั้งทวีป Teyvat เลยนะครับแต่ว่าแต่ละประเทศนั้นก็จะเรียกคำศัพท์แทนของพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ต่างกันไปอย่างหลี่เย่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสัตว์ส่องแสงหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมขอเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ร รวมๆว่าสัตว์เวทละกันนะนอกจากครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์แล้วเนี่ยมันก็มีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่รู้จะจัดประเภทให้เขานั้นเนี่ยไปอยู่ในส่วนไหนดีพวกเขาเหล่านั้นก็คือเซียนอย่างจงลี่เองนะครับโดยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเหล่าสัตว์เวททั้งหมดเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นเซียนหมดเลยหรือเปล่าเพราะก็ดูเหมือนว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์อย่างน้องดีโอนาและน้องซูโครสเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีพลังอะไรวิเศษวิโสมากมายนะครับแต่กลับกันครับเหล่าครึ่งสัตว์เวทและมนุษย์ในหลี่เย่อย่างการยูและน้องหยานเฟยเนี่ยมันก็ค่อนข้างดูที่จะมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานั่นเองนะครับผมจึงค่อนข้างคิดว่าบางทีเนี่ยสัตว์เวทก็สามารถบำเพ็ญตบะแล้วก็กลายเป็นเซียนได้เหมือนกันนะครับแบบว่าบรรลุจิตวิญญาณได้เหมือนกันนะเพราะว่าสัตว์เวทพวกนี้ก็น่าจะมีจิตสำนึกจิตนึกคิดแล้วก็มีความคิดเป็นแบบของมนุษย์นั่นเองนะครับแบบคล้ายๆมนุษย์นั่นแหละนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เท่าเทียมกันนะครับเอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้จำแนกออกไปให้เห็นทั้ง6ประเภทเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดเรามานั่งแยกกันดีๆอีกเนี่ยเป็นภาพกว้างๆเลยเราก็จะสามารถแบ่งเผ่าพันธุ์เหล่านี้ออกมาได้อีก2ประเภทนั่นเองนะครับประเภทที่1สิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้ผ่านทางสายเลือดเช่นมนุษย์สัตว์ต่างๆรวมไปจนถึงสัตว์เวทด้วยนั่นเองประเภทที่2ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นมาจากกระแสพลังงานธาตุเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าพวกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เกิดมาจากพลังงานธาตุนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วพวกเขาจะสามารถสืบทอดเผ่าพันธุ์ผ่านทางสายเลือดยกตัวอย่างเช่นมนุษย์ก็จะให้กำเนิดลูกโดยการตั้งท้องของผู้หญิงใช่ไหมครับหรือแม้แต่สัตว์เวทเองก็มีความสามารถในการสืบพันธุ์ได้เช่นกันดังนั้นอายุขัยของมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั่วไปที่ไม่ใช่สัตว์เวทนะครับจึงค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วก็มีอายุที่สั้นนั่นเองนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายต่างๆนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งธรรมดานั่นเองนะแต่หากสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเช่นสัตว์ต่างๆเนี่ยอยากที่จะมีอายุขัยยืนยาวก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาร่างกายของตนเองโดยจากความคิดเห็นของผมนะครับก็คืออาจจะพยายามใช้พลังงานธาตุหรือการบำเพ็ญตบะหรือก็คือการบำเพ็ญเซียนเนี่ยเพื่อให้ตนเองเนี่ยก้าวข้ามสายพันธุ์ตัวเองไปเป็นเซียนนั่นเองนะครับพวกเขาถึงจะมีอายุมากขึ้นได้นั่นเองโดยเมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยก้าวข้ามสายพันธุ์ตัวเองแล้วอย่างสัตว์เวทนะครับถ้าเกิดสัตว์เวทสามารถก้าวข้ามเผ่าพันธุ์ตนเองกลายเป็นสัตว์เวทที่เป็นเซียนหรือว่ามนุษย์ก้าวข้ามเผ่าพันธุ์ของตัวเองกลายเป็นมนุษย์ที่กลายเป็นเซียนแล้วเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนแต่จะมีชีวิตยืนยาวมากขึ้นอีกทั้งบางทีเนี่ยการทำเช่นนั้นได้พวกเขาอาจจะสามารถใช้พลังงานธาตุนั้นๆได้นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องมี vision ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็กลับกันครับในประเภทที่2เนี่ยสิ่งมีชีวิตธาตุพวกมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากกระแสพลังงานธาตุโดยตรงนะครับโดยในอายุขัยของพวกมันนั้นเนี่ยก็อาจจะสามารถยืนอยู่นานได้นานตราบนานเท่านานจนกว่าพวกมันจะสลายไปได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าแหล่งพลังงานที่พวกมันใช้ดำเนินชีวิตนั้นเนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นมาจากธาตุทั้งหมดในทวีป Teyvat นั่นเองครับสามารถพูดได้เหมือนกันนะครับว่าตราบใดที่ทวีป Teyvat เนี่ยยังไม่ล่มสลายหรือว่าสวรรค์นรกยังไม่ล่มสลายเนี่ยสิ่งมีชีวิตธาตุก็จะสามารถเกิดใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆโอเคครับคราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายทฤษฎีการวิเคราะห์ของผมแล้วกันนะครับบางทีเนี่ยในตอนที่กำเนิดทวีป Teyvat ขึ้นมาใหม่ๆนั่นเองเนี่ยผู้สร้างคงจะสร้างสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์แล้วก็เหล่าสัตว์ต่างๆมากมายขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับอ้างอิงจากคำพูดของเวนติในมังงะที่บอกเอาไว้ว่าเหล่าทวยเทพนั้นได้ตัดร่างกายของตัวเองเป็นส่วนๆเพื่อให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตผมว่าเหล่าเทพที่ยอมสละร่างกายของพวกเขาไปนั้นเนี่ยอาจจะมีลักษณะทางกายภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตา รูปร่างหรือว่าลักษณะนิสัยบางทีหน้าตาพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นหมาเป็นแมว เป็นมังกร เป็นกิเลน หรือว่ารูปร่างของพวกเขาเนี่ยอาจจะจินตนาการมาจากสัตว์วิเศษตามตำนานต่างๆในโลกความเป็นจริงก็เป็นได้นะครับมันจึงไม่แปลกเลยครับที่สิ่งมีชีวิตที่อุบัติขึ้นมาในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่ไปคล้ายกับผู้สร้างของตัวเขาเองนั่นเองครับสิ่งมีชีวิตที่ให้กำเนิดมาในรูปแบบนี้เนี่ยจะถูกจัดลำดับหรือว่าจัดประเภทเอาไว้ในประเภทที่1นั่นเองนะครับแต่มันก็ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเหล่าทวยเทพนั้นเนี่ยไม่ได้เพียงแค่สละร่างกายของตนเองเท่านั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาได้สละไปนั่นก็คือจิตวิญญาณของพวกเขานั่นเองครับในทฤษฎีนี้เนี่ยผมค่อนข้างคิดว่าจิตวิญญาณเหล่านั้นน่ะมันได้หลอมรวมกันจนกลายเป็นกระแสพลังงานธาตุทั้ง7ในทวีปนั่นเองครับโดยผมนั้นจะขออ้างอิงคำพูดนี้จากไพมอนในตอนที่เราเปิดเสา Statue Seven ครั้งแรกนะครับก็คือเสาลมนะโดยหลังจากที่เราเนี่ยได้รับพลังธาตุลมมาจาก Statue Seven แล้วเนี่ยไพมอนได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าพลังงานธาตุนั้นจะตอบรับกับคำอธิษฐานนั่นเองครับดังนั้นผมจึงค่อนข้างเชื่อนะครับว่าพลังงานธาตุนั้นเนี่ยมันก็มีเจตจำนงของตัวเองเช่นเดียวกันบางทีเจตจำนงนั้นเนี่ยในบางครั้งก็รวมตัวเข้าก่อกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆเช่นเจตจำนงแห่งอิสรภาพอย่างเวนติก็เป็นหลักฐานที่เราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับและมันอาจจะควบแน่นกันโดยไร้การควบคุมจนก่อให้เกิดดาวลินก่อให้เกิดอัสดาฮาหรือว่าสิ่งมีชีวิตธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นไคโรรีเจสวายหรือไม่ว่าจะเป็นเหล่าสลามธาตุต่างๆที่กำเนิดขึ้นมาเนี่ยก็ล้วนแล้วกำเนิดขึ้นมาจากการควบแน่นของธาตุเป็นทั้งสิ้นนะครับโดยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะถูกจัดอยู่ในประเภทที่2นั่นเองครับสิ่งมีชีวิตธาตุนั่นเองนะโอเคครับแล้วสิ่งมีชีวิตที่ผมได้อธิบายไปละอย่างจงลี่เนี่ยจะถูกจัดออกมาอยู่ในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตไหนซึ่งผมมีความคิดว่าในเกม Genshin Impact เนี่ยได้นำเรื่องราวหลักการในการใช้พลังงานมาจากประเทศจีนนั่นเองนะครับเนื่องจากในเมืองหลี่เย่นั้นเนี่ยผมค่อนข้างได้รับกลิ่นอายตำนานจีนมาเยอะเอามากๆเลยนะครับอาจมีความเป็นไปได้ครับว่าจงลี่นั้นเป็นมนุษย์เพียงไม่กี่คนในทวีปที่สามารถฝึกฝนวิถีแห่งเซียนจนกลายเป็นเซียนขั้นสูงได้โดยจากคำพูดของอัสดาฮานั้นเนี่ยเขาได้บอกเป็นในๆนะครับว่าจงลี่เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาและจงลี่เนี่ยยังพูดคุยกับอัสดาฮาอีกนะครับว่าอัสดาฮานั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถมีอายุยืนยาวได้นานที่สุดในทวีป Teyvat เลยก็ว่าได้ซึ่งจากคำพูดนี้เองครับผมจึงคิดว่าจงลี่เนี่ยไม่น่าจะใช่สิ่งมีชีวิตธาตุครับเพราะว่าเขาพูดอย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งมีชีวิตธาตุนั้นเนี่ยมีอายุยืนนานได้นานที่สุดในทวีปซึ่ง keyword ที่ใช้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขาพูดถึงบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตนเองนั่นเองนะครับคำพูดนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้ผมคิดว่าจงลี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธาตุและไม่ใช่มนุษย์ด้วยนั่นเองนะครับและเนื่องจากสิ่งมีชีวิตธาตุต่างๆในทวีป Teyvat อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันสามารถมีอายุยืนยาวได้นานมากๆเลยทำให้สวรรค์เนี่ยอาจจะบัญญัติกฎขึ้นมานะครับว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งที่อยู่ในทวีป Teyvat เนี่ยมันจะต้องไหลกลับคืนสู่กระแสพลังงานหลักนั่นเองครับจึงทำให้มีหลักการที่เรียกว่าการกัดกร่อนเกิดขึ้นการกัดกร่อนเนี่ยก็จะเป็นการบ่มทำลายจิตใจบ่มทำลายร่างกายจากภายในออกมาสู่ภายนอกนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายจิตวิญญาณการทำลายจิตสำนึกหรือการทำลายความทรงจำต่างๆเองก็เรียกได้ว่าการกัดกร่อนแทบทั้งสิ้นครับดังนั้นนะครับการกัดกร่อนเนี่ยอาจจะเป็นกลไกในการควบคุมอายุขัยของสิ่งมีชีวิตในทวีป Teyvat ก็เป็นได้ครับอัสดาฮาเนี่ยมีชีวิตอยู่มาเนิ่นนานแล้วหลังจากที่ถูกการกัดกร่อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จำอะไรไม่ได้ครับทำให้จงลี่เนี่ยต้องผนึกเข้าในที่สุดอย่างที่ผมบอกครับทำไมจงลี่ถึงเลือกที่จะผนึกไม่ใช่การฆ่า เนื่องจากสิ่งมีชีวิตธาตุนะครับผมค่อนข้างเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้น่าจะเป็นอมตะนั่นเองนะครับถ้าหากเราทำลายสิ่งมีชีวิตธาตุไปแล้วเนี่ยธาตุมันก็จะกระจัดกระจายครับแล้วสักวันหนึ่งมันก็จะกลับมารวมกันจนก่อกำเนิดให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุตนเดิมนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะฆ่าสักเท่าไหร่เนี่ยตราบใดที่ทวีป Teyvat ยังอยู่เนี่ยมันก็จะกลับมารวมตัวกันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเดิมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจงลี่เลยใช้วิธีการผนึกแทนที่จะเป็นการฆ่านั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดผมบอกออกไปแบบนี้นะครับก็จะมีบางคนใช่ไหมครับอาจจะสงสัยว่างั้นพวกเซียนในหลี่เย่เนี่ยมันก็เก่งมากๆเลยอย่างนั้นสิถึงขั้นที่สามารถแบบผนึกสิ่งมีชีวิตธาตุที่แสนแข็งแกร่งได้นั่นเองอะผมก็ต้องขอบอกนะครับว่าใช่ครับเหล่าเซียนในหลี่เย่นั้นเก่งเอามากๆครับแต่ว่าเหล่าเซียนคนต่างๆเนี่ยก็ไม่อาจเก่งเทียบเท่าได้กับจงลี่นั่นเองนะครับเนื่องจากตามตำนานนะครับถ้าเกิดใครเคยอ่านนิยายกำลังภายในมาบ้างเนี่ยเซียนนั้นก็จะมีลำดับขั้นของตนเองอยู่เหมือนกันนะครับการห่างขั้นกัน1ชั้นของเซียนเนี่ยพลังที่สามารถสำแดงออกมาได้เนี่ยมันก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนั่นเองครับซึ่งเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่าไอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเซียนเนี่ยมันถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร และทฤษฎีของผมในการบำเพ็ญตบะหรือในการบรรลุจิตสำนึกบรรลุซึ่งจิตวิญญาณเนี่ยทฤษฎีนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยกลายเป็นเซียนได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามดูนะครับแต่ว่าผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าเหล่าเซียนเนี่ยในประเทศอื่นๆก็น่าจะมีครับแต่ว่าคำพูดต่างๆที่ใช้เรียกพวกเขาเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีคำพูดที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าทางเกมเกนชินนั้นเนี่ยจะเอาสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ไหนนอกเหนือจากนี้เข้ามาอีกหรือไม่ ซึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับยังเหลืออีกตั้ง 5 ประเทศที่รอให้เราเข้าไปสำรวจ คือประเทศเหล่านั้นน่ะจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะเหนือจินตนาการของพวกเราอยู่ก็อาจเป็นได้ครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นหมาแมวที่พูดได้ บางทีเราอาจจะได้เห็นครึ่งสัตว์ที่เป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆ มากมายก็เป็นได้นะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์สิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆในทวีป Teyvat เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ